เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 4,000 บาทครับผมกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถ้าใครสนใจวันนี้รับชมได้เลยมา ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับผมรถปี 2014 ครับ เป็นรุ่น 1.6G เลขไมล์แท้เพียงแค่ 200,000 กิโลครับ ไมล์แท้ 200,000 กิโล คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับ ที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมนะครับเข้าศูนย์ตลอดมีประวัติครบถ้วนเลยนะครับ และถ้าใครเคยสอบถามหารุ่นนี้นะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้แพงมากประมาณ 800,000 กว่าบาทครับ แต่วันนี้นะครับเป็นมือ 2 เราขายคุณเพียงแค่ 288,000 บาทครับ 288,000 บาท ราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 ปลายๆครับ ถ้าใครสนใจต้องการจับจองคันนี้ครับโทรมาเลย 087-757-5757 หรือว่า 087-767-6767 ครับ รีบโทรมาเลยครับ เพราะว่าคันนี้สวยราคาไม่แพงรับชมได้เลย ไฟหน้าคันนี้นะครับผมเดิมหมดจากโรงงานสภาพสวยใสกริ้งเลยนะครับ และกระจังหน้าคันนี้นะครับเป็นโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าชัดเจนบอกเลยว่าด้านหน้าเนี่ยสวยมาก สีสันภายนอกคันนี้นะครับผมเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานครับ สภาพบอกเลยว่าสวยกริบใหม่ป้ายแดงครับ และเราขอรับประกันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้รับประกันไมล์แท้ 200,000 กิโลครับ ด้านท้ายครับผมเดิมๆจากโรงงานไฟท้ายสวยใสปิ๊งมีกล้องหลังให้ครบถ้วน และด้านขวานะครับเป็นโลโก้ Corolla Altis เป็นรุ่น 1.6G ผมบอกเลยว่าโฉมนี้นะครับหลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าราคาป้ายแดงรุ่นนี้มันแพงมาก 800,000 กว่าบาท แต่วันนี้นะครับผมราคาเนี่ยมันหายไปเยอะมากครับ และวันนี้มันเหลือเพียงแค่ 288,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 4,000 บาทครับ ใครสนใจรีบมาซื้อไปได้เลย ต่อมานะครับผมเรามาดูกันซิว่าอ่างน้ำท้ายคันนี้นะครับผมรถเคยเฉี่ยวชนไหมและน็อตเคยถอดไหมรับชมได้เลยมา สิ่งแรกครับน็อตยึดฝาโปร่งด้านท้ายนะครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาเห็นไหมครับเดิมหมดจากโรงงาน รอยซีลกาวครับผมเห็นไหมครับเดิมๆนะครับนะไหลยาวไปเลยครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ รถทุกคันของเรานะครับผมรับประกันโดยพี่ชาวลิตไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องชนหนักกอไม้ไม่มีแน่นอน 100%ส่วนอ่างด้านท้ายนะครับผมเดิมๆจากโรงงานตรงรุ่นครับ TOYOTA COROLLA ALTIS และต่อมาครับผมตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับอ่างเห็นไหมครับ มีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ให้ครบถ้วน รอยซีลกาว รอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานครับ และรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สเป็นเครื่องเบนซินล้วนๆเลย ใครซื้อไปนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ และต่อมานะครับเรามาดูกันซิว่าออปชั่นภายในคันนี้มันมีอะไรบ้างเชิญชมได้เลยครับมาสิ่งแรกครับ ลองส่องภาพรวมนะครับภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยมากใหม่มากครับพวงมาลัย power multi function เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานตัวเบาะบอกเลยว่าสวยกริบเลยนะครับตัวนี้มาเจาะเลยครับสิ่งแรกครับเลขไมล์กันเลยนะคันนี้นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 200,000 กิโลเราขอรับประกันไมล์แท้ให้นะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power multi function มี airbag ให้โลโก้ Toyota สวยกริบเลยและหน้าจอตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอเปลี่ยนมาใหม่นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้หมดเลยและตัวแอร์ครับเป็นแอร์ manual ไม่ใช่ออโต้นะครับไหลลงมาที่เกียร์เลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดภายในเป็นลายไม้ piano black สีดำบอกเลยว่าโคตรสวยครับ ส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานครับเบาะเนี่ยเป็นสีเบจนะครับสภาพบอกเลยว่าสวยกริบใหม่ป้ายแดงครับโดยรวมคันนี้บอกเลยว่าสภาพเนี่ยประมาณ 99% ครับและต่อมานะครับผมเรามาดูกันซิว่ารถคันนี้นะครับบอดี้รอบคันเนี่ยมีการเฉี่ยวชนไหมรับชมได้เลยตรงนี้เลยครับมา นี่เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมรูกลมแบนเรียบรถของเรานะครับไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับนะเพราะว่าเราเนี่ยซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงทุกคันเลยและต่อมาห้องโดยสารด้านหลังครับตัวนี้นะครับผมเป็นเบาะ2แถวตอนนะครับนั่งได้ 4-5 คนสบายๆครับและขอบอกเลยว่า TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับเป็นรถเก๋งที่น่าใช้มากเพราะว่าขับขี่ดีช่วงล่างนุ่มนวลที่สำคัญนะครับดูแลรักษาค่อนข้างง่ายราคาไม่แพงสุดท้ายครับผมส่องนี่เลยตัวบอดี้รอบคันด้านหลังนะครับเห็นไหมครับตัวรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวนะครับผมรถไม่มีการซ่อมแซมหรือแก้ไขมานะครับเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงล้อแม็กคันนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานแม็กขอบ 16 ส่วนยางเนี่ยได้ยางของมิชลินปี 2020 ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนเลยห้องโดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับผมบอกเลยว่าสภาพภายในใหม่กริบเลยครับคันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานคนเดียวรักษามากๆที่สำคัญนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดมีประวัติครบถ้วนเลยและต่อมาครับตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมรูกลมแบนเรียบรถเราทุกคันนะครับต้องบอกเลยว่าคัดสภาพแล้วทุกคันนะครับซื้อไปเนี่ยลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับไม่ต้องเอาไปซ่อมนะ ต่อมาครับผมประตูบานสุดท้ายเลยครับออปชั่นภายในส่องกันเลยนะสภาพบอกเลยว่าสวยกริบใหม่กริบครับเลขไมล์ 200,000 ก็จริงนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมเรามีเอกสารประวัติครบถ้วนเลยที่สำคัญนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าขับโคตรดีครับเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีอัตราเร่งบอกเลยว่าเยี่ยมมากครับและนี่เลยครับผมประตูบานสุดท้ายนะครับเห็นไหมครับตัวรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบสวยมากคันนี้บอกเลยว่าน็อตทุกตัวไม่เคยแกะมันเลยและต่อมานะครับผมเรามาดูกันซิว่าภายใต้ฝากระโปรงรถคันนี้นะครับมีการซ่อมแซมไหมรับชมได้เลยมาสิ่งแรกครับห้องเครื่องก่อนเลยตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่อง 1,600 ซีซีเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับบอกเลยว่าขับดีประหยัดมากครับและต่อมานะครับผมน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้าฝั่งขวานะครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาซอกในคันนี้เดิมหมดจากโรงงานครับรอยซุ้มหัวโช้คเห็นไหมครับมันจะมีรอยเม็ดอาร์คอยู่นะครับรอย QC มีให้ครบถ้วนเลยคานหน้าเลขคัสซีครับผมเดิมๆเลยครับนะย้ำอีกครั้งว่าด้านหน้านะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมา คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าน็อตเดิมทั้งคันครับไหลยาวไปที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้าย รอยเม็ดอาร์คซอกในน็อตที่ฝาโปรงครับและไหลมาที่แผ่นกันความร้อนครับฝาโปรงเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบสติ๊กเกอร์มอกคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากปิ๊งมากน่าใช้มากครับสรุปนะครับผมกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้นะครับรถปี 2014 ครับเป็นรุ่น 1.6G เลขไมล์แท้เพียงแค่ 200,000 กิโลครับราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้แพงมากประมาณ 800,000 กว่าบาทครับวันนี้นะครับเป็นมือ 2 ราคามันหายไปเยอะมากครับและเราขอขายคุณเพียงแค่ 288,000 บาทครับราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 ปลายๆครับถ้าคุณสนใจต้องการจับจองคันนี้นะครับรีบมาซื้อไปเลยโทรมาครับ 087 757 5757 หรือว่า 087 767 6767 ครับใครไวใครได้รีบมาซื้อเลยครับ